สวัสดีครับผม พบกับค่ายขี้เมาหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้ทางค่ายเราจะมานำเสนอ คืนดักนกอีลุ้มนะครับผม <coughs> คืนดักนกอีลุ้มนะครับผม แบบมีล็อกขานะครับผมมีทั้งขาแยกแล้วก็ เป็นชุดพร้อมต่อนะครับผม นะครับขาแยกก็ขายนะครับขายเป็น ผืน แยกชุด ก็ได้นะครับผม มาชมรายละเอียดกันได้เลยนะครับผม นะครับมีอยู่สองโทนสีนะครับผม พันหลักด้วยลายพรางทหารนะครับ แล้วก็พันหลักด้วย ลายใบหญ้าแห้งหรือใบไผ่แห้งนะครับผม ห่วงทองเหลืองนะครับผมระบบมีล็อกนะครับผม ห่วงทองเหลืองนะครับต่อด้วยสาย พี อี นะครับห่วงทองเหลืองนะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ห้าจุดสอง ถึง ห้าจุดสาม นิ้วนะครับผม นะครับความยาวของหลักนะครับผมความยาวของหลัก ยี่สิบ เซนนะครับ ยี่สิบ เซนนะครับหรือ แปด นิ้วนะครับผม นะครับ ท่านไหนสนใจ กี่หลักกี่พื้นนะครับผม ก็โทรมาสอบถามได้นะครับมีตั้งแต่ สิบห้า หลัก ขึ้นไปนะครับ สิบห้า หลัก ยี่สิบ หลัก ยี่สิบห้า หลัก สามสิบ หลัก สี่สิบ หลัก ห้าสิบ หลัก หกสิบ หลักนะครับผม เดี๋ยวจะเอาชุดพร้อมต่อนะครับผม ชุดพร้อมต่อนะครับผมชุดพร้อมต่อตัวนี้ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ชุดพร้อมต่อนะครับผม แบบขึ้นหลักนะครับผมมีทั้งแบบกลางปีกแล้วก็ ยืนทรงธรรมดานะครับ แบบคืนแขวนก็มีนะครับ ชุดพร้อมต่อคืนแขวนก็ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมแถมกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ก็มีทั้งกลางปีกแล้วก็ ทรงธรรมดานะครับ ต่อนกกวักก็มีนะครับคืนแขวนนกกวักนะครับก็มีนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทแบบคืนแขวนนะครับชุดพร้อมต่อนกกวักแบบคืนแขวนนะครับผม หรือชุดต่อนกกวักแบบคืนหลักนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม หรือท่านไหนจะเอา ราคาน้อยกว่านี้ อยากลดจำนวนหลักลงอยากลดจำนวนบ่วงลงหรือจะเพิ่มจำนวนบ่วงขึ้น ชุดพร้อมต่อยี่สิบหลักหรือชุดพร้อมต่อห้าสิบหลัก หรือชุดพร้อมต่อยี่สิบบ่วงสามสิบบ่วงห้าสิบบ่วงหกสิบบ่วงเจ็ดสิบบ่วง ก็โทรมาสอบถามราคากันได้นะครับผม ราคาเราจะไม่ตายตัวไม่ตายตัวนะครับแล้วแต่จำนวนนะครับเอาจำนวนหลักจำนวนบ่วงนะครับ เอาเยอะเอาน้อยก็ราคาก็แตกต่างกันไปนะครับผม ฝากด้วยครับผมขึ้นดักนกอีลุ้มนะครับแบบมีล็อกขานะครับผม ดิ้นยังไงก็ไม่หลุดนะครับผม ฝากด้วยครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ